นะครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี โป๋ยก่ายลอยฟ้านะครับ สำหรับเช้านี้นะครับบ่าวโป๋ยก่ายนะครับ พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งน้ำนะครับที่มันขึ้น นะครับขึ้นแห้งนะครับ มาเบิ่งว่าเช้านี้นะครับ มันขึ้นหรือว่ามันบกนะครับ นี่คือพื้นที่บ้านบ่าวโป๋ยก่ายนะครับ พื้นที่ตำบลโพธิ์ใหญ่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับสถานการณ์น้ำเช้านี้นะครับ บ่าวโป๋ยก่ายเบิ่งแล้วนะครับ น้ำเช้านี้ลดนะครับหรือว่าบกนะครับ บกลง ห้าถึงสิบเซนนะครับ พื้นที่ตำบลโพธิ์ใหญ่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ้านท่าโพนะครับบ้านบ่าวโป๋ยก่ายนะครับเช้านี้นะครับน้ำลดน้ำบกนะครับ บกประมาณห้าถึงสิบเซนนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งภาพ ความเสียหายนะครับ แม่นสิบกแต่ว่าเขา ในหน้ากะบ่ยั่งละพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้าสู้กันไปก็ได้กันนะครับพี่น้อง ชาวไร่ชาวนานะครับ เช้านี้น้ำบกเด้อพี่น้องนะครับ พื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่เขตอภัยทานนะครับ อนุรักษ์พันธุ์ป่านะครับบ่ให้พี่น้องหาอยากหากิน แต่ว่าฟังทาง นั่นกระท่วมเบิดเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะก็ยังดีนะครับว่ามันบกนะครับแต่ว่าก็ต้องติดตามแล้วนะครับว่าสิมีพายุเข้ามาอีกบ่นะครับ อ่าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เรด้าโป๋ยก่ายโป๋ยก่ายลอยฟ้านะครับอยู่ดีมีแห้ง ลำลำรวยๆทุกผู้ทุกคน ขอบคุณสวัสดีครับ อ่ะบกแล้วล่ะพี่น้อง ดีใจน้ำนะครับเริ่มบกแล้วล่ะคือที่ว่าถ่วมบ้านดอก <laughs>